大家好，同学们好 สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาภาษาจีนนะคะกับเหล่าซือนัทนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการประสมคำนะคะ ผสมคำจากพยัญชนะนะคะ ตามด้วยสระนะคะ อันนี้คือสระเดี่ยวนะ แล้วก็จะมีสระผสมนะคะ สระผสมเราเรียนไปแล้วคือสระไอ สระไอใช่ไหมคะ หรือว่าสระเอย ส่วนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสระอุยต่อนะคะ ของบทเรียนที่ 1 เราจะมีทั้งหมด 3 ตัวประสมนะคะ สระไอ สระเอย และสระอุยนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือเสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์เราจะวางไว้บนหัวของสระนะคะ คำเหล่านี้เขาเรียกว่าพินอิน ก็คือตัวช่วยในการอ่านออกเสียงภาษาจีนที่เป็นตัวจีนยากๆนั่นเอง พร้อมเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วรับเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนจุดประสงค์ของการเรียนภาษาจีนของเราวันนี้นะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถอ่านออกเสียงพินอินนะคะ ได้ถูกต้อง แล้วก็2นะคะ นักเรียนสามารถเขียนตัวพินอินได้ถูกต้อง และ3นะคะ นักเรียนสามารถประสมคำนะคะ หรือว่าเปรียบเทียบคำระหว่างพยัญชนะ สระ และเสียงวรรณยุกต์นะคะ ได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ